สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่สามของการเที่ยวที่สิงคโปร์ วันนี้เราจะไปไหนคะสุดที่รัก
ไป Universal
ซึ่งเบลอยากไปมาก
ไปเล่นของเล่น
นี่คนอยากไปแต่คนตื่นเต้น นี่กำลังจะออกจากโรงแรม เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถไฟสายสีฟ้านะ ไปเปลี่ยนสถานีที่ไชน่าทาวน์เป็นสายสีม่วงแล้วไปให้สุดท้ายเลยจำไม่ได้ว่าชื่อสุดสายของสีม่วงอะไร
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่อันนี้แล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนที่ไชน่าทาวน์เพื่อจะเป็นสายสีม่วง
Okay.
เอ็น อี สี่ นะ ไปนี่เหรอ
ใช่เพื่อที่จะข้ามเกาะมาเซนโตซาเพราะ
แล้วก็นั่งต่อไปอีกไปเซนโตซา
Universal อยู่ตรงนี้
อยู่โอเคมาเดินทางละ พอลงมาแฮมเบอร์ฟอร์ดคนเยอะมากเนาะคนลงเยอะมากเลย
นี่คือจำนวนคนมาเซนโตซา
จริง แต่เดี๋ยวเราจะไป vivo City ก่อน นี่คือเราถึงยังครับ
ถึงตึก vivo เลย
คือลงลึกถึงเลยแล้วก็หาข้าวกินกันเลย แล้วก่อนจะไปเซนโตซาเนาะมาที่นี่กินแต่ศูนย์อาหารนะ
ห้างตรงเนี้ยจะถูก เพราะว่าประหยัดเน้นประหยัด เมื่อวานปูก็แพงอยู่นะ
Okay.
ตัวหนึ่งประมาณ
ห้าสิบหรือเจ็ดสิบเนี่ยแหละมีหกร้อยกรัมอ่ะห้าสิบ
ห้าสิบ
เจ็ดหรือแปดร้อยกรัมเนี่ยน่าจะเจ็ดสิบดอลลาร์
แต่ก็อร่อยนะทุกคน แล้วก็ร้านเนี้ยร้านที่เราไปกินเมื่อวานนะต้องเอาเงินสดไปเท่านั้นนะ
ไม่รับบัตรนะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าสั่งอะไรมากินแล้วกันนะ
ทุกคนเมื่อกี้เบลลองสั่งเหมือนบะหมี่เป็ดอะจากร้านตรงนี้ในศูนย์อาหารนะ ก็จะเป็นเหมือนซอสดำๆคลุกอะค่ะ แบบภาพเลย เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
จืดอะต้องใส่ต้องไปปรุงเพิ่ม เดี๋ยวไปกินก่อนนะ
เมื่อกี้ยังบ่นว่าจืดอยู่เลย
อร่อยแล้ว
ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือซากบะหมี่เลย
หมูกรอบอร่อยมากอะมันมีแบบว่าความกลิ่นไม่ไหม้นิดนึง อาจจะเป็น signature นะ ไปพร้อมแล้วทุกคนเติมพลังแล้วคือก่อนไปเข้า
ไป
Universal ก็อย่ากินเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวอ้วก <laughs> บอกตัวเอง
เย้ไปละ เดี๋ยวไปหาที่ขึ้นรถบัสก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่ามันต้องไปยังไง เนี่ยเดินมาจากหน้าห้าง vivo ก็มันจะเจอ bus stop เลย ต้องขึ้นมาชั้นหนึ่งก่อนนะ คือถ้าสมมติคุณมารถไฟใต้ดินอ่ะ คุณต้องขึ้นมาสองชั้น เพราะว่ามันจะเป็น basement ชั้นสองแล้วก็มาชั้น basement หนึ่งแล้วก็มาชั้นหนึ่ง
Okay.
โอเค พอขึ้นมาคุณก็หาทางออกแล้วก็มันก็จะเห็นแถวรถบัสเลยก็นั่นแหละมารอเอา เดี๋ยวรอรถบัสมาก่อน คน <coughs> ทุกคนตอนนี้ขึ้นรถมาแล้วนะ เสียงดังมากพูดไม่ได้ยินเลย โอเค เดี๋ยวไงไปถึงแล้วเดี๋ยวอัดให้ดูแล้วกัน ทุกคนเราก็มาถึงเซนโตซาแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเป้าหมายแรกของเตอร์เลยคือคาสิโน
ใช่ ไม่ใช่ไปยูนิเวอร์แซลกัน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน นั่นคือทางเข้าคาสิโนนะนั่นน่ะ ทางเข้าคาสิโนนู่นเห็นป่ะข้างหลัง เขาไม่ให้ถ่ายคลิปในคาสิโนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราไปเล่น Universal กันดีกว่า พอลงจากรถมาก็ขึ้นนี่เลย มันจะมีบอกเนี่ย เห็นป่ะเราก็ขึ้นไปอันนั้นเลย
ตอนเนี้ยทุกคนเขาเปิดตอนเที่ยงเอ่อปิดตอนหกโมงหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยแหละเช็คเวลาดีๆนะเพราะเขาปิดไวขึ้นมากเวลาเล่นเครื่องเล่นก็จะต้องเผื่อหน่อยตรงเนี้ยมันแบ่งเป็นหลายจุดทุกคนมันจะมีเป็นอ่าอควาเรียมใหญ่ๆด้วยอ่ะแล้วก็มีรีสอร์ทแล้วก็เป็น Universal แล้วก็จะมีแบบว่าจุดที่นั่งต่อไปฝั่งที่เป็นทะเลอ่ะด้วยได้ด้วยอ่ะ
ว้าว แล้วนี้เราจะไปไหนกันก่อนเดีย
ไป Universal ก่อนเลยเพราะว่าเราซื้อตั๋วมาแล้วแล้วก็ถึงเวลาเข้าพอดีเลย
มาเดินนำเลย ป่ะ
ไปจ้า let's go คือทุกคนแบบว่าตอนนี้คนแย่งกันถ่ายตรงรูปโลกมากเบลก็อยากถ่ายอ่ะ
จริง
แต่ต้องได้ถ่าย
ต้องต่อคิวเอาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในตัว Universal Studio สิงคโปร์แล้วนะ คือเข้ามาก็จะเป็น shop shop แบบพวกเหมือนมีพวกอาหาร พวก Starbucks มีรถให้พวกเราให้เราถ่ายอะไรพวกนี้แหละ รถป๊อปคอร์นเอ่ยอะไรเอ่ยดีนะต่อแถวเร็วงั้นอด
ฮะ
ดีนะต่อแถวเร็วงั้นอด
เออเห็นแล้วเขาตัดแถวที่คนนั้น
เขาตัดแล้ว แอคกังฟูเลยนะ ขึ้นไปแอคกังฟูใส่เลยนะ
ท่าไหนอ่ะ
เออท่านี้เลย เครื่องเล่นแรกของเราไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรารอเล่น Transformer กันอยู่นะ นี่ขนาดซื้อ X Pass นะ คนยังแน่นแบบแน่นมาก
แต่จริงๆแนะนำให้ซื้อเพราะไม่อย่างนั้นนะมันเสียเวลามากเลย
มากกว่านี้เยอะมาก
ใช่มันมัน
ควรซื้อควรซื้อ
มันบวกเพิ่มประมาณพันสองร้อยป่ะพันสองร้อย
ประมาณพันสองร้อยแต่ควรซื้ออยู่ดีอะ
ไปเลยทุกคน
เข้ามาเล่น Transformer ต้องใส่แว่นด้วยนะ มันน่าจะเป็นภาพพวกสามมิตินะ งั้นมันจะมองไม่เห็น ทุกคนเตอร์กับเบลออกมาจาก Transformer แล้วมีคนจะเป็นลม สนุกมากคือมัน
มันสนุกมาก แต่มันแบบว่าตื่นเต้นมากจนแบบเก่ง
คือผมอธิบายให้ฟังคือคุณเล่นเหมือนเล่นรถไฟเหาะ
ตกใจ
โฟร์ ดี อ่ะ คือมีน้ำมีควันมีก๊าซมีลมมีทุกอย่าง ลองมาดู spoil แค่นี้พอสนุกมาก ต้องลองมาดูสนุกเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรต่อไปแล้วเราไปดูด้วยกันเลย
กรีดแทน
อันนี้เรามาอยู่ในโลกของ Jurassic World สำหรับ Jurassic Park ผมว่าแล้วแต่คุณอยากจะเล่นเป็นอย่างที่เท่าไหร่ เพราะว่ามันเปียกนิดเดียว
ไม่ว่าแล้วแต่ดวง
เออแล้วแต่ดวงด้วยว่าเปียกเยอะเปียกน้อย เพราะบางคนก็ชุ่มมาทั้งตัวเลย
มันต้องฝากล็อกเกอร์ด้วย
เออใช่ต้องเช่าล็อกเกอร์ด้วยชั่วโมงละสี่ดอลลาร์ตกประมาณชั่วโมงละร้อยอ่ะคือยังไงต้องเช่าเพราะถ้าคุณมากันเองอ่ะมันไม่มีคนเฝ้าของให้คุณหรอกไปเล่นมอมมี่ต่อก็คงอัดไม่ได้อีกเหมือนเดิมนั่นแหละก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเจอกันหลังจากเล่นเสร็จ เมื่อกี้ไปเล่นมอมมี่มาสุดจัดเลยอะเหมือน Space ของ Dream World แต่หนักกว่า
หนักกว่ามากแต่สนุกมาก
หนักกว่าเยอะอะสนุกมากควรต้องมานะห้ามพลาด ตอนนี้ก็น่าจะมาถึงอันสุดท้ายแล้วนะ ชื่อว่า Far Far Away ทุกคนเมื่อกี้ไป Puss in the Boot มา ก็สนุกดีแบบสำหรับเด็กนะได้อยู่ได้อยู่ แต่เบลกรี๊ดอีกแล้ว เบลกรี๊ดทุกงานเลย
ก็กลัว
เด็กยังไม่กรี๊ดอะเบลกรี๊ดคนลองมาในนี้สวยอยู่นะ มีอะไรให้ทำหลายอย่าง ลองมาดูได้ เอ่อวันนี้คลิป Universal ที่สิงคโปร์วันนี้ก็จบแค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะไปคาสิโนแล้วมันก็ถ่ายไม่ได้เหมือนเดิม ดูว่าตอนเย็นผมจะมีกิจกรรมอะไรแล้วกัน อาจจะไปห้างเออกินข้าวไปห้างอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
อาจจะไปกินข้าว
Universal จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
ทุกคนใครมาสิงคโปร์อ่ะต้องมากินร้านนี้ มีสาขาหลายที่เลย แต่ว่าเราเจอที่นี่ก็จะซื้อที่นี่เพราะว่าหิวด้วย
เดี๋ยวให้เบลไปต่อแถวซื้อแล้วเดี๋ยวออกมาให้ดูว่าหน้าตาเป็นไง เบลต้องรีบกินเดี๋ยวละลาย
ก็อร่อยนะ
รสชาติเป็นไง
เป็นโยเกิร์ตแบบไม่หวาน คำใหญ่ๆ
เอาเลย
คำใหญ่ๆ
ก็อร่อยดี เข้ากับผลไม้ด้วย ยังไงทุกคนที่ใครที่มาก็มาลองดูนะ อร่อย ถ้วยหนึ่ง ถ้วยเล็กอะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เหรียญ ที่เบลสั่งมาคือเจ็ดเอ้ย หกจุดห้า นะ มันจะใส่ท็อปปิ้งได้สามอย่างสำหรับ ห้าจุดห้า ใส่ท็อปปิ้งได้แค่อย่างเดียว คือถ้าใครมาแล้วอยากลองกิน โอเคนะ เฮ้ย แนะนำอร่อย อร่อย อร่อย ทุกคนตอนนี้เราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาถึง Little India แล้วนะ เฮ้ย ไม่ใช่
เออประมาณนั้นแหละทุก
ประมาณ Little India มั้ง
คน
เพราะว่าเราจะมาห้างมัตตาฟา
เป็นห้างขวัญใจคนไทย เพราะว่ามีของหลากหลายอ่ะ ใครที่จะมาซื้อของฝากแนะนำห้างนี้ พวกขนมอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวพาเข้าไปดู เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
เดี๋ยวให้บรรยาดูบรรยากาศรอบๆนี้ ทุกคนขนมเยอะมากอ่ะ ส่วนมาก
ขนมเยอะมาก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 
คือของมันมีอย่างอื่นด้วยเว้ย แต่ว่าก็ต้องคนดูเป็นนิดนึงนะนี่คิดว่า
อืม นี่อยู่มัตตาฟาแล้วนะ ของในนี้คือแม่งคืออธิบายไม่ถูกเลยมัน
เยอะมาก จริงๆ คนชอบมาซื้อน้ำหอมกัน แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเหมือนอายุมันสั้นกลิ่นมันหมดไวอะไรเงี้ยเออเราก็เลยซื้อเป็นขนมดีกว่า
อืม
มันมีขนมหลายประเทศมากเลยอะแบบเราก็มาเจอขนมที่ไทยที่นี่ด้วยเถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ยเบนโตะอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายประเทศ มีญี่ปุ่น มีเกาหลี มีหลายอย่างอะ
คือเป็นขนมหลายๆประเทศมารวมกันที่นี่หมดเลย
เออรวมกันใช่คือที่เนี่ยที่เบลจะมาซื้ออะจะเป็นหนังปลารสไข่เค็ม แต่ไม่รู้ว่าจะมีป่ะเดี๋ยวหาก่อน
จะหาเจอไหมเนี่ยหนังปลารสไข่เค็ม
โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันก่อนไปทุกคน
โอเคไปไปรุ่นมันไม่ได้มีแค่ขนมนะ มันมีโซนน้ำด้วย แล้วมีคนแนะนำมาว่ายี่ห้อเนี้ยแม่งเหมือนนมโรงเรียนอะสมัยเราเด็กๆ ใครมาก็ลองซื้อไปชิมกันได้ นี่เบลจัดไปอะไรไปบ้าง เยอะอยู่
ขอดูต่อก่อนไปอีก
อ่าเดี๋ยวขอไปดูต่ออีกสักแป๊บหนึ่งก่อนช้อปปิ้งก่อนนะจ๊ะ
แป๊บนึง
มีมาแนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้ว คือมันจะมีร้านขนมปังสังขยาเจ้าหนึ่งอ่ะที่เธอกับเบลพลาดมาสองวันแล้ว แล้วก็คงไม่ได้กิน เห็นเบลบอกว่าเนี้ยมันเป็นเป็นสังขยาที่เขาใช้ทาขนมปังอ่ะ
แบบ เหมือนสังขยาที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนที่ไทย มันจะไม่หวานเท่าเว้ยเขาก็มีขายเป็นแบบกระปุกแบบเนี้ยด้วยเหมือนแยมบ้านเราแต่บ้านเรายังไม่มีแยมแบบที่เป็นสังขยาแบบทาขนมปังที่แบบบรรจุแบบนี้ไง
เออ นี่จะเป็น less sugar อันนั้น no sugar หรือเปล่า อ๋อ รสใบเตยด้วย เอาดิ นี่มีแบบ no sugar ก็มี
หวานไม่หวาน
ยังไงถ้าใครไปกินขนมปังสังขยาเจ้านั้นแล้วชอบก็มาซื้อ แต่บอกก่อนว่าเดินยากมาก พยายามหน่อย สู้ๆ ไปช้อปปิ้งต่อแล้ว ทุกคนมีคนอยากกินหม่าล่าเจ้าเดิมจัดไป ตอนนี้นั่ง Grab แป๊บก็คงจะถึงละติดไฟแดงอยู่ ไม่พูดเยอะนะ ร้านนี้เด็ดไม่เด็ดดูเอาเอง มากินรอบสองอ่ะ
อร่อยมากแบบว่ายอมรอคิวชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงอ่ะเพราะอยากกินมากคือรสชาติมันติดใจมาก
ใครมาก็แนะนำนะ เพราะว่าอร่อยจริง เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนละ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย